แจกพิกัดวัดสวยราชบุรีมีใครเคยไปที่ไหนมาแล้วบ้าง เริ่มกันที่วัดพระศรีอานชมอุโบสถทองคำร้อยล้านสักการะขอพรพระศรีอานพระพุทธรูปเก่าแก่กว่า สองร้อยห้าสิบหก ปี ไปต่อกันที่วัดถ้ำน้ำที่ตั้งอยู่ภายในถ้ำธรรมชาติที่เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ขององค์พญานาคศรีเสวกองค์ใหญ่สีขาว หรือจะขึ้นเขาไปที่วัดหนองหอยสักการะหลวงพ่อใหญ่พระพุทธเจ้าสามองค์และเทพเจ้าที่ชาวจีนให้ความเคารพนับถือ และยังมีพระสี่มุมเมืองที่เขาแก่งจันทร์เป็นพระพุทธรูปพระราชทานประจำภาคตะวันตกหนึ่งในสี่ของประเทศไทย หรือจะไปชมพระปรางขอมเก่าแก่กว่า ห้าร้อย ปี และยังมีพระนอนศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอรัญญิกาวาส นอกจากนี้ยังมีมุมลับราชบุรีที่เป็นแหล่งรวมความเชื่อและความศรัทธาของสามศาสนาที่หุบผาสวรรค์ รวมถึงยังมีเจดีย์พุทธคยาจำลองเท่าขนาดองค์จริงจากประเทศอินเดียและชมอุโบสถล้านนาที่แกะสลักจากไม้สักทองทั้งหลังที่วัดเบญจคีรีนคร จุดสุดท้ายที่เชื่อว่าหลายคนแทบจะไม่รู้จักกับอุโบสถที่สร้างจากเปลือกหอยทั้งหลังที่สำนักสงฆ์พุน้ำร้อน ราชบุรียังมีที่เที่ยวสวยๆอีกมากมาย อยากให้ลันลาไปรีวิวที่ไหนเม้นมาบอกกันที